Welcome back to my YouTube channel, The 2025 m a c k u p is able entry into the high-performance utility market, f u e i n g ruggedness with modern luxury. From the moment you lay e y e on it, the truck c o m m a n d attention. The exterior is defined by a massive front grille. แฟล้งบายไฮอินเทนซิตี้และเท็ตไลน์ดัตแรปอาราวเดอะคอร์เนอร์สำหรับเบเตอร์วิสซิบิลิตี้และเอฟูโตริสติกแอปเปอเรนต์เดอร์มัสกูล่าบอดดี้ไลน์เอเลเวเตอร์สแตนด์แอนด์ไฟว์วิวอาร์เชสเก็บเดอะแม็กซ์ปิกอัพเอโดมิเนนต์โรสพรีเซนต์บิลล์ออนเอเรอินฟอร์สตีลเฟรม with อลูมิเนียมเอ็กเซนต์อิดบาลานซ์สตริง with อิมพรอฟแอโรดินามิกออชชั่นอลยี่สิบสองอินอลลอยวิวแอนด์แอนด์อารีออฟคันเลอร์ชอตส์แอดทูอิดแอคเรทีฟสตีลิงไวท์พรี แอนด์โรูฟเรลแม็กอิดอิเดียลสำหรับบอดเวิร์กแอนด์แอดเวนเจอร์สเต็ปในไซด์แอนด์เดอะแม็กพิกอัพเซอร์ไพรส์วิดเอพรีเมียมเทวินแดร์ฟิลโมลัยเอลักชัวรี่เอสยูวีแดนเอยูทิลิตี้ทรัคเดอะอินเทอร์เนียลฟีเจอร์ซอฟท์ทัชแมทเทอเรียลเวนติเลเท็ดเลเทอร์ซีดวิดมัสชั่นฟังชันแอนด์เอพานอโรมิกซันรูฟแดร์ฟลูดเดอะสเปซวิดเนเชอรัลไลด์เดอะเซนเตอร์พิซซี่อีสเอสิบห้าอินอินโฟเทนเมนต์ดิสเพลย์อินทิเกรตเต็ดซิมเลสต์ลี่วิดเอ อิทส์ลับพอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้เนวิเกชันแอนด์ไอดีส์คอมแมนด์เดอะแอมเบียนท์ไลท์ติ้งซิสเต็มดูอัลโซนครีเมดคอนโทรลแอนด์เอสิบหกสปีคเกอร์พรีเมียมออเดียโอซิสเต็มเอนจูเออร์คอมฟอร์ตฟอร์อลปาร์เซนเตอร์เรียร์ซีดลีกรูมอีสเจเนรัสแอนด์เดอะแบ็กซีดแคนบีโฟลด์ได้แฟลตทูครีเอทแอดดิชั่นอลคาร์โก้สเปซเมคกิ่งอิทเพอร์เฟคฟอร์โรดทริปแอนด์แฟมิลี่ยูสอันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิ It offers two powertrain options, a twin turbo v 6 producing 420 horsepower and a Hybrid V 8เชน n ิงเ out 500 horsepower with excellent torque for towing. both are paired with a 10 speed automatic transmission and available in rear-wheel or all-wheel drive. the hybrid variant delivers impressive fuel efficiency for a truck of this size, making it a practical choice for daily driver. on the road The m a g p i c up handles smoothly thanks to adaptive suspension and intelligent terrain response. Whether y o u on the highway or off-road, the ride r e m a i n q u i e t stable, and confident. The pricing s t a r t at $48,000 for the base model and g o up to $72,000 for the top-tier trim, which i n c l u d e all premium f e a t u r e and performance u p g r a d e In all, the 2025 m a p i c up d e l i v e r a powerful blend e r of style, comfort. แอนดับแอบิลิตี้ดัตเซตเอนิวสแตนดาร์ดสำหรับโมเดลทรัพย์